บรรยากาศยามเย็นท้องไร่มาฝากนะคะ บรรยากาศ ท้องไร่ค่ะ หลังฝนตกช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเกือบ ครึ่งค่ะ บรรยากาศชาวไร่มาฝากค่ะ เดินเล่นกับหมา เก็บภาพภูเขา ดอกหญ้ามาฝากค่ะ บรรยากาศเงียบๆยามเย็นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หลังฝนตกก็จะสดชื่น แต่ว่าหกโมง ช่วงเวลาหกโมงครึ่งก็ยังไม่มืดนะคะ เดินเล่นไปเรื่อยค่ะ ยามเย็น ดูท้องฟ้าสดใสค่ะ อันนี้จะเห็นว่าต้นสับปะรดเขา ก็จะได้ทำการปลูกใหม่แล้วนะคะ เนี่ยเก่า หมดอายุแล้ว ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ